แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
ชอบไหมภรรยาหุ่นอ้วนๆแบบนี้
ไม่อ่ะ
แล้วหุ่นตุ้ยนุ้ยแบบนี้ล่ะ
ไม่อ่ะ
หุ่นสวยเป๊ะแซ่บเวอร์แบบนี้เป็นไง
ใช่เลย โดน แบบนี้โดน แล้วไงอ่ะ
อยากมีภรรยาหุ่นสวยเป๊ะเวอร์แบบนี้ ซินวี่สิคะ แค่วันละ2แคปซูลก่อนนอน อาทิตย์แรกเนี่ยก็เริ่มรู้แล้ว สนใจโทร 0856668347 0849381183 0840999347
หนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุด เตือนสคบเร่งฝีเท้ารับ AEC จับตาภาษีสินค้าถิ่นกำเนิด บริษัทวินาศภัยตีปีกพึบรับเค้กก้อนโต กรมโรงงานบีบโรงงานประกันบุคคลที่3งานประดับเข็มขายตรงต้นปีกล่อย หลายค่ายเลื่อนเหตุวิกฤตการเมืองพ่นพิษ แฮปปี้ MPM โมรินดาปรับแผนสู้ศึก เดินหน้าเปิดเกมรุกปลุกธุรกิจมัดใจแม่ทีมกสทช.หักดิบทีวีดิจิตอลจ่ายคูปอง690 บาท โยนภาระ 22 ล้านครัวเรือน ควักเนื้อกว่าครึ่ง ติดตามหนังสือพิมพ์ตลาดวิเคราะห์ฉบับใหม่ล่าสุดได้ทุกแผงทั่วประเทศเลยนะครับ
กลับมาพบในช่วงที่2ของรายการตามหาความจริงครับท่านผู้ชมครับ คุณศักดาครับวันนี้สมาชิกชมรมมาต่างๆหลากหลายอยากให้คุณศักดาแนะนำท่านที่มาให้เกียรติรายการเชิญครับคุณศักดาเชิญนะ
ได้ครับได้ครับครับ นี่คือพี่นิยมนะครับ
ครับ
ครับ
พี่
แก้วแสง
สวัสดีครับ
นิยม
เรือง
ครับ
แก้วแสงเรืองมาจากจังหวัดยะลาครับ
ครับ
โอ้มาจากจาราเลย
ครับ
มาไกลมากแล้วก็มาเจาะจงมาครับมาร่วมกันพบปะ
ครับ
เป็นหมอชาวบ้านด้วย
แล้วก็
เป็นหมอชัย
เป็นหมอชาวบ้านมีความ
ครับ
อ๋อ
รู้เรื่องสมุนไพรอะไรดีมากครับ
ครับ
และอีกท่านหนึ่งจะเริ่มแล้วจากนู่นนะฮะ
ครับ ด้านหลังผมนี่คือเป็นตำรวจนะครับจ่าจินครับจ่าจินนี่ก็คือเป็นตำรวจแม้จะเป็นแค่จ่าแต่จิตใจเนี่ยสูงส่งมาก
ครับ
เงินเดือนเจียดไปทุกๆเดือนที่ได้รับเนี่ยเจียดไปช่วยเหลือ คนยากจน ใครเดือดร้อนที่ไหนถ้าจ่าจินทราบจ่าจินก็จะเอาไปให้ถึงที่เลยเพื่อคลายทุกข์ของ
จ่าจินตรีเกียงมีแหมเยี่ยมเลย
คนอื่น ครับ
จินตวี
อ๋อจินตวีนะครับและอีกท่านหนึ่งครับเชิญ
จินตวีครับ ครับ นี่คือครูปู่ครับครูปู่เป็นผู้มีจิตอาสาช่วยเหลือสังคม ด้วยการไปคลุกคลีกับสลัมต่างๆทั่วกรุงเทพ
ครับ
ซึ่งมีเป็นนับพัน ก็จะช่วยเหลือ ในสลัมในหลายๆด้านครับ
อ๋อเป็นคุกคีกับเด็กยากไร้ตลอดมา
คลุกคลี ครับแล้วก็ช่วยสอนช่วยอะไรทุกอย่าง
ครับและอีกท่านหนึ่งครับ
ครับ ครับ นี่คือคุณคณิชาหรือที่เราเรียกกันว่าลุงใจนะครับ
อ๋อลุงใจ
ลุงใจนี่ก็เป็นผู้มีจิตอาสาให้ทักษะความรู้แก่โรงเรียนต่างๆที่ต้องการให้เด็กได้เรียนรู้เกี่ยวกับดาราศาสตร์โดยลุงใจไม่คิดค่าบริการอะไรเลยครับ ครับทำด้วยจิตอาสาจริงๆ
ด้วยจิตอาสาและอีกท่านสุดท้ายได้
ครับผม ครับนี่คือคุณเตชะทับทองครับคุณเตชะทับทองเนี่ยก็คือผู้มีจิตอาสาเหมือนกันช่วยเหลือสังคมเป็นรุ่นใหม่ครับเป็นช่วยเหลือ
รุ่นหน่อยไฟแรง
รุ่นใหม่ไฟแรง
ช่วยด้วยหัวใจจริงๆแล้วก็ทางนิดนึงเดี๋ยวถาม
ด้วยหัวใจครับ
ครับ
คุณหมอชาวบ้านจากยะลาก่อนคุณนิยมหมอนิยมนะครับที่ชาวบ้านเขาเรียกหมอชาวบ้านนั่นเอง
ครับ
มาอย่างไงลองเล่าที่ยะลาและกิจกรรมเด่นๆที่ทำมาที่ยะลามีอะไรบ้างครับ
ครับ ก็ผมจริงๆก็ทำอยู่โครงการหนึ่งก็เรียกว่าโครงการ ตามพระราชดำริของในหลวงก็คือโครงการสวนป่าสมุนไพรเมื่อก่อน แล้วก็ได้ทำรวบรวมทำพันไม้ไว้หลายชนิดเอาไปปลูกไว้ที่เขื่อนบางลาง จึงได้ชื่อว่าสวนจุฬาภรณ์จิตครับผมเอาพันไม้จากภาคเหนือภาคอีสาน แล้วก็ภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ไปรวบรวมปลูกไว้ที่เขื่อนบางลาง เขาเรียกว่าเป็นสวนจุฬาภรณ์เจ็ดครับ
เขื่อนบางลางนี่อยู่จังหวัดไหนครับเนี่ย
จังหวัดยะลาครับ
อ๋อจังหวัดยะลา
จังหวัดยะลาครับ
อ๋อ
แล้วก็จะทำไปในเรียกว่า
เอาต่ำอีก
การแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านจังหวัดยะลา
ครับ
แล้วก็ให้ความรู้ ความ วิธีการช่วยเหลือตัวเอง ของชุมชน ก็ได้ตั้งโครงการขึ้นมาอีกโครงการหนึ่งของตัวเองทำขึ้นมาเรียกว่าโครงการ การแพทย์ ไทยลังกาสุกะครับ คำว่าลังกาสุกะนี้บางคนหลายท่านก็ยังไม่เข้าใจว่าคือการแพทย์อะไร
ครับ
จริงๆก็คือการแพทย์พื้นบ้านของพี่น้องชาว สามจังหวัดชายแดนภาคใต้คือพี่น้องชาวมุสลิมครับพี่น้องชาวมุสลิมภาคใต้ แล้วก็
ครับ
มีสอนทั้งให้ความรู้ทั้งภาษาไทยและภาษามลายูก็ตรงนั้น ที่ผมอยู่จังหวัดยะลานั้นเป็นเขตติดต่อกับประเทศมาเลเซีย
ครับ
คือในพื้นที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้ หลายคนพอพูดถึง3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็
กลัว
กลัวครับกลัวจริงๆก็ไม่มีอะไรพี่น้องชาวมุสลิมนี่เขาก็เป็นคนที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่นิสัยใจคอก็เอื้อเฟื้อดีมากครับจริงๆเป็นสิ่งที่ไม่ใช่น่ากลัว เพราะชาวมุสลิมนี่เขาถือว่าเรื่องสันตินี่เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องเคารพในสิทธิของผู้อื่นนะเป็นเรื่องใหญ่มากต้องให้เคารพสิทธิแล้วก็อย่าไปดูหมิ่นเหยียดหยามถึงแม้ก็เป็นชาวบ้านก็ยังอยู่ แต่ว่าที่สถานการณ์เกิดขึ้นหลายๆอย่างนี่ก็เราอย่าไปพูดถึงมัน
ครับ
ครับครับ
ส่วนใหญ่จิตใจดีนะคนมุสลิมนะ
ใจดีครับใจดีผมพื้นเพเดิมก็ไม่ใช่คนยะลาเป็นคนมาจากพัทลุง
ครับ อ๋อ
แต่ไปอยู่ที่ยะลานี่ก็รู้สึกว่าจะชอบพื้นที่พื้นเพที่นั้น
อากาศดีด้วย
อากาศดีครับอาจารย์อากาศดีมาก
ครับ
แล้วก็คนก็นิสัยใจคอ ให้การดูแลกันเองช่วยเหลือชุมชนกันเอง
ครับ
ผมก็เอาไปเสริมให้ความรู้ว่าชาวบ้านเมื่อเกิดการเจ็บป่วยขึ้นมาแล้ว โดยวิธีไหนบ้างที่เขาจะดูแลกันเองได้ของคนในชุมชนก็เลยทำโครงการการแพทย์
ครับ
หมอพื้นบ้านหรือเรียกกันว่าการแพทย์ลังกาสุกะขึ้นมา ผมให้ความรู้ทั้งเรื่องการนวดไทยลังกาสุกะ ให้ความรู้ทั้งการแพทย์สมุนไพรแล้วก็เป็นยาตำรับบ้างเป็นยาเดี่ยวบ้างแล้วแต่ความเหมาะสมในการเจ็บไข้ไม่สบาย นะครับแล้วก็ คน จังหวัดใกล้เคียงก็ไปให้ก็อยากจะเรียนรู้ก็ให้เขาไปเรียน ผมให้ความรู้กับชาวบ้านอยู่ประมาณ30กว่าปีอาจารย์
ครับ
โดยที่ไม่ได้รับเงินเดือนตอบแทนเลยให้ความรู้กับชาวบ้านทั้งหมด ผมไปให้ความรู้ จากมหาวิทยาลัยต่างๆเช่นมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาวิทยาลัย สงขลานครินทร์หาดใหญ่ แล้วก็ตามมหาวิทยาลัยต่างๆในประเทศไทยก็หลายที่ก็เชิญมาให้เป็นวิทยากรให้ความรู้เรื่องการแพทย์แผนไทยและหมอพื้นบ้านขึ้น ครับก็ได้เป็น อนุกรรมการของการแพทย์พื้นบ้านขึ้นมาเมื่อ
ของยะลา
ทั้งประเทศไทยครับไปประเมินหมอพื้นบ้านทำเป็นโครงการหมอพื้นบ้านขึ้นมาคนที่สอบใบประกอบโรคศิลป์ไม่ได้เพียงแต่เราไปสอบประเมินอย่างเดียว
อ๋อ ครับ
แล้วก็เขาเป็นหมอพื้นบ้านได้จริงๆแล้วก็ออกใบประกอบโรคศิลป์ให้เขา
ครับ
ก็ส่งไปกองการประกอบโรคศิลป์เสนองานให้เขา ผมทำงานวิจัยหมอพื้นบ้านมา หลายปีแล้วกับมหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์นครศรีธรรมราช
ครับ
ตอนนั้นสมัยนั้นก็มีอาจารย์ดร.เลิศชายอาจารย์อุดมหนูทอง
อืม
ลงในพื้นที่ว่าเราจะทำยังไงเอาโครงการนี้ให้จะทำตรงนี้ให้ชาวบ้านเขา
อ๋อ
เป็นที่พึ่งได้
ครับ
ครับ
อ๋อคืองี้เดี๋ยวนิดนึง
ครับ
คุณหมอ
ครับ
เดี๋ยวอีกท่านหนึ่งที่อยากจะถามก็คือ ตอนนี้สถานการณ์คนเขามองตำรวจไม่ค่อยดีแต่ว่าตำรวจดีมีเยอะนะครับมีเยอะมากก็เหมือนเนี่ยจ่าจินเนี่ยเขาเรียกจ่าจินนั่นเจ้าของหนังสือและเป็นชมรมอยู่ในชมรมด้วยเดี๋ยวแนะนำนิดนึงคุณจ่าจินนิดนึง
เยอะ
เหตุจูงใจอะไรถึงจะมาเขียนหนังสือสองเล่มเนี่ยผมอ่านแล้วผมประทับใจมาก
ที่จริงเขียน
แล้วก็มีความจงรักภักดีอย่างสูงแล้วก็
ครับผม
อุทิศตนเพื่อสังคมเพื่อเด็กยากไร้คนที่ขนาดไม่คนอื่นไม่มีเงินเราเป็นแค่จ่าเงินเดือนเล็กๆเอาเงินเดือนตัวให้ไปให้คนอื่นโดยไม่ได้หวังอะไรมีอะไรเป็นแรงบันดาลใจครับ
และแรงบันดาลใจของผมที่ได้แบกเป้ช่วยเหลือผู้คนทุกเสาร์อาทิตย์อย่างที่ที่แล้วผมก็ไปช่วยเคสเอารถเข็นใส่รถทัวร์ไปที่ขอนแก่น
โอ้
เอารถเข็นไปให้เขาครับ
ไปด้วยตัวเองเลย
ไปด้วยตัวเองครับ
แหมเยี่ยมเลยนะ
แล้วก็ พรุ่งนี้เย็นนี้ก็จะเอารถเข็นไว้ให้คนพิการที่โคราชครับ
ที่โคราชยังไงไทย
ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยก็ไปมาหมดแล้วครับก็คือแบกเป้ครับแบกเป้ไปแรงบันดาลใจก็มาจากพ่อหลวงนั่นแหละครับ
นี่แหละคือต้อง ครับ
แล้วก็ ครั้งแรกเลยก็คือตั้งปณิธานไว้ว่า
ครับ
มีเงินเดือนเมื่อไหร่จะออกช่วยเหลือผู้คนพอได้รับเงินเดือนก็แบกเป้ไปเลยทุกๆจังหวัดขอให้รู้ว่าคนนั้นลำบากจริงก็จะไปถึงที่ไปให้กำลังใจ บางเคสที่เป็นอัมพาตยกมือกินข้าวไม่ได้ก็ไปอยู่บ้านเขาก็ไปให้กำลังใจอยากได้รถเข็นไหมหรืออยากมีทีวีหรืออยากอะไรพอที่กำลังตำรวจผู้น้อยคนหนึ่งที่จะทำให้ได้ก็ทำแล้วพอดีบังเอิญปี50ได้รับเข้าโครงการ1ใน100ความดีที่ทำเพื่อพ่อ
อ๋อ
แล้วก็เลยตั้งปณิธานว่าอยากทำอะไรให้พ่อหลวงจริงๆก็คือตัดสินใจกู้เงินไปซื้อที่ที่แถวบ้านที่เพชรบูรณ์ปลูกป่าถวายพ่อ
โอ้ โอ
ปลูก33ไร่ปลูกได้มา5ปีนี่แล้วครับป่า
้ จ่าจินนำทีมเลย
เป็นโต้โผใหญ่เลยครับก็เป็นป่าที่ว่าใครจะไปใช้อะไรก็ได้ไปทำอะไรก็ได้ในป่านั้นคือเป็นป่าสาธารณะ
ยอด เพื่อทำเพื่อถวายพ่อหลวงของเรา
ถวายพ่อหลวงของเราครับปี51เริ่มปลูกครับนี่ปีที่5แล้วก็เลยทำหนังสือเล่ม
อ๋อ หนังสือเล่มนี้
รักและคิดถึงจากสวนป่าภูวีเล่มหนึ่งถวายพ่อหลวง 84 พรรษาครับผม
ถวายพ่อหลวง ผมอ่านแล้วผมประทับใจมากเลย
ครับผม
นะครับและเป็นหนังสือที่เป็นประโยชน์นะท่านผู้ชมครับแล้วก็ คือเราต้องทำงานด้วยแล้วก็เสาร์อาทิตย์ใช้เวลานอกราชการว่ากันเถอะ
ใช้เวลาเสาร์อาทิตย์ครับใช่ครับผมส่วนมากพ่อของผมนะเป็นอัมพาตก็เลยตั้งใจว่า
โอ้
พอพ่อเสียก็เลยตั้งใจว่าจะช่วยเหลือเคสที่เป็นอัมพาตแต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่เฉพาะอัมพาตทั้งเป็นเอดส์
ครับ
HIV ทั้งเด็กแล้วก็ส่งเด็กเรียนมั่งทุกเคสที่รับรู้คือเป็นสะพานบุญครับ
โอ
เป็นตัวก้ลางเชื่อม
หมายถึงว่าจ่าจินเป็นคนเป็นสะพานเชื่อมสะพานบุญคนที่เขาเป็นโรคร้ายต่างๆ
เชื่อม ใช่ก็เอามาบอกกล่าวทาง Facebook ครับผม
เอาทีหลังก็มาออกรายการนี้ตลอดเลยไม่ต้องห่วงนะครับเอามาออกอย่างต่อเนื่องนะครับกิจกรรมของชมรม
โอ้ขอบคุณครับ
ร้อยตัวแทนทำดีเพื่อพ่อเนี่ยขออนุญาตท่านประธานนำมาออกในรายการได้ตลอดนะฮะผมจะให้เวลาตลอดเวลานะครับขอบคุณมากและอีกท่านหนึ่งคือ ท่าน ลุง ลุงเขาเรียกลุงปู่ใช่ไหมครับครูปู่คุณธีรวัฒน์ชูอำนาจ
ครูปู่
เป็นยังไงแรงบันดาลใจถึงมาอยู่ในชมรมร้อยตัวแทนทำดีพ่อหลวงและอุทิศตนเพื่อกับเด็กผู้ยากไร้ตามสลัมต่างๆเพราะอะไรครับ
ขอแก้ชื่อนิดนึงนะครับ
ครับ
ธีระรัตน์
อ๋อธีรรัตน์โทษทีครับ
ครับครับ
ธีรรัตน์นะฮะ <coughs> ชูอำนาจโอเคครับมีแรงบันดาลใจไง
ใช่ครับ ทีนี้ผมมีแรงบันดาลใจตรงที่ว่าผมเป็นคนกรุงเทพครับ เรารู้ว่าคนกรุงเทพมีคนยากจนอยู่เยอะมาก
ครับ
และคนยากจนเนี่ยก็อยู่ในชุมชนแออัด
อ๋อครับ
ที่เป็นแหล่งเสื่อมโทรม
อืม
ตรงนี้จะเป็นบ่อกเกิดของ อาชญากรเยอะแยะหมดไม่ว่าจะเป็นยาเสพติดไม่ว่าจะเป็นพวกลักเล็กขโมยน้อยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็การพนันทั้งหลายทั้งปวงเลย
อืมครับ
แล้วก็บรรดาผู้ปกครองของเขาเนี่ยเขาก็ยากจนไม่มีเวลาดูแลลูกหลาน ก็เป็นแรงบันดาลใจ อันดับหนึ่งเลยที่ผมต้องไปดูแลเขา ไปพัฒนาคุณภาพชีวิตของเขาโดยเฉพาะเด็กๆตัวเล็กๆพยายามสนับสนุนให้เขาเรียนหนังสือ นะครับถ้าคนใดที่เขาเรียนดี ขยันเรียนผมมีทุนการศึกษาให้เขาครับเพราะว่าเด็กในชุมชนอาจเนี่ยจบป.6 แล้วไม่มีโอกาสเรียนต่อเลยครับ
อืม
เพราะพ่อแม่ไม่มีตังสตางค์ส่งครับ
โอ้
ผมก็พยายามรวบรวมอาสาสมัครด้วยกันหลายๆคนน่ะ
ครับ
หาทุนเอง เพื่อ ให้การศึกษาเขาในกรณีที่เขาขาดทุนรอนแล้วก็บางคนไม่มีสตังค์ไปเรียนหนังสือค่ารถไม่มีบ้างอะไรบ้างผมก็หาให้นะครับตรงนี้
อืม
นะครับเพราะว่า เราเป็นคนกรุงเทพเนี่ยเราเห็นภาพชัดเจนเลยว่า
คนยากไร้เป็นอย่างไร
มากมายเหลือเกินครับมีตั้ง
จนก็จนหนักเลย
2,000 กว่าชุมชนในอาดนะครับ
ในกรุงเทพ
ใช่ครับ 20% ของประชากรในกรุงเทพนะครับเป็นคนจนหมดเลยครับ
อ๋อ
แล้วตรงนี้ทำไมรัฐจึงดูแลไม่ทั่วถึง
ครับ